สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็มาส่งกำลังใจให้ทหารหาญทุกท่านนะคะ ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามตะเข็บชายแดนนะคะ เพราะว่าวันนี้ มายเลิฟ เจ ก็ได้เข้าไปดูเนาะว่าที่ปราสาทตาเมือนธมนะคะ ก็ ทหารก็ไม่ยอมถอยนั่นแหละค่ะเนาะก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่รับผิดชอบของตัวเองอยู่เนาะ ก็ฝากนะคะทหารหาญทุกท่านนะคะที่อยู่ตามตะเข็บชายแดนเนาะท่านคือความสำคัญของประเทศไทยนะคะ คือเป็นคนสำคัญที่ ปกป้องรักษาอธิปไตยของประเทศไทยเพื่อให้คนไทย ให้ประเทศไทยนะคะ ได้อยู่อย่างสงบสุขนั่นแหละค่ะเนาะ แล้วก็ได้มีที่อยู่อาศัยมีที่ดินมีประเทศเป็นของตัวเองนั่นแหละค่ะเนาะอันนี้ก็มาส่งกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ เป็นกำลังใจ ทุก พื้นที่แหละค่ะนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ตามตะเข็บชายแดนหรือทำภารกิจที่ไหนก็แล้วแต่เนาะก็ส่งกำลังใจให้ก็แล้วกันนะคะ เพราะเราเห็นเนาะปัจจุบันนี้นะคะ แต่ละ บ้านเมืองโอ้ยมีอะไร วุ่นวายไปหมดเนาะ แล้วก็ ที่ทางภาคใต้ก็มีประเด็นมากมายนะคะ ก็ แสดงความเสียใจกับครอบครัวที่ ทหารหาญท่านบาดเจ็บแล้วก็จากไปเนาะก็ขอแสดงความเสียใจด้วยแล้วกันนะคะ นี่แหละค่ะคือหน้าที่ของทหารนะคะ ความรับผิดชอบที่มันแบบสูงสูงมากๆใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ นะคะ ทหารเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ คือความรับผิดชอบในหน้าที่การงานของตัวเอง เพื่อความสงบสุขของประชาชนของบ้านเมืองเรานี่แหละค่ะเนาะ ก็ให้ซื่อสัตย์สุจริตในหน้าที่การงานของตัวเองนี่แหละค่ะเนาะ อะไรที่ มี เขาเรียกอะไรเป็นประโยชน์ต่อประชาชน ควรจะยึดหลักตรงนั้นแหละค่ะ เนาะเพราะว่ามันมีประเด็นทั้งเจ้าหน้าที่ หลายอย่างในหลายหลายส่วนเลยแหละค่ะที่ตอนนี้มันมีประเด็นอะไรเกิดขึ้นมากมายในประเทศไทยเราเนาะแล้ววันนี้ก็ได้ข่าวนะคะ ประเทศเพื่อนบ้านเราเนาะที่อยู่รอบเราเนาะก็มีประเด็นมากมายนะคะ กับกับประเทศไทยนี่แหละเนาะแล้วก็ อีกประเทศเพื่อนบ้านอีกหนึ่งก็คือพม่าเขาก็มีปัญหาของเขาใช่ไหมคะลามมาถึงแบบ ตามตะเข็บชายแดนของเราด้วยนั่นแหละค่ะแล้วก็อพยพเข้ามาแบบโอ้โหเยอะมาก ขนกันเข้ามาไม่หวาดไม่หวั่นนะคะ มันอยู่ที่คนไทยเรานั่นแหละค่ะจะเป็นหูเป็นตาช่วยกัน เพราะบางคนที่เป็นคนไทยได้รับสินจ้างก็ขนคนเข้ามานั่นแหละค่ะเนาะอันนี้ มายเลิฟ เจ เข้าใจนะว่า คุณหรือคนไทยหลายๆคนคือต้องการเงินส่วนนั้นแหละค่ะเอามาเลี้ยงชีพตัวเอง แต่อยากให้นึกถึงอนาคตบ้านเมืองของเรานะคะ เราเห็นแค่ผลประโยชน์ตรงนี้ นะคะ แต่ว่ามันเป็นผลกระทบวงกว้างให้กับบ้านเมืองของเราเนี่ย อนาคตของเราจะเป็นยังไง บางคนก็คิดนี่แหละค่ะว่าพอจากโลกไปนี้ไปแล้วไม่ได้รู้ไม่ได้รับรู้อะไร ไม่รู้เรื่องอะไรแล้ว ปล่อยมันจะเป็นอะไรก็เรื่องของมัน แต่นะคะเมื่อเรายังมีชีวิตอยู่ทำความดีเพื่อบ้านเมืองอ่ะดีที่สุดแล้วค่ะถึงเราไม่ทำเพื่อบ้านเมืองหรือทำเพื่ออะไร เราก็ไม่ต้องไปเอาอะไรที่มันไม่ดีเข้ามาในบ้านเมืองของเราเนี่ยแหละค่ะเนาะเพราะวันนี้ก็เห็นแม้แม้แต่ขนผักขนอะไรยังยัด นะคะคนที่เป็นพม่าเข้ามา หลบเข้ามามาทุกช่องทางจริงๆนั่นแหละค่ะมาทั้งหลบเข้าเมืองมานะคะก็คือหนีความ วุ่นวายทางบ้านเมืองเขาเข้ามาก็เยอะใช่ไหมคะทุกคน โอ้ตอนนี้บ้านเมืองเราคืออะไร คนไทยเราก็คือ อาชีพที่เป็นสงวนของคนไทยนี้ไม่ไม่มีให้คนไทยได้ทำแล้วมั้ง เป็นแต่ของ คนต่างด้าวนอมินีไทยนั่นแหละค่ะเยอะมากเลยค่ะตอนนี้นะคะกำลังตรวจสอบแต่มันจะหมดไปหรือเปล่าล่ะเพราะว่ามันยังมีคนที่เห็นแก่ผลประโยชน์ส่วนตัวอีกเยอะเลยใช่ไหมคะพอ คนไทย เริ่มตรวจสอบก็มีประเด็นนะคะมาทำร้ายกันเองคนไทยในชาติก็เหมือนที่เขาบอกน่ะสมัยกรุงศรีแตกเนี่ย กรุงศรีที่จะโดนตีแตกนี่เพราะอะไรคะ ก็เพราะมีหนอนบ่อนไส้ ที่เป็นข้าศึกที่เป็นกบฏที่เป็นอะไรพวกนี้ล่ะค่ะ คือสอดแทรก ให้ข้อมูล ฝั่งตรงข้ามน่ะ กรุงศรีก็เลยแตกนั่นแหละค่ะ มาปัจจุบันนี้อย่าให้เป็นอย่างนั้นแหละค่ะมันมีบทเรียนของเราแล้วเนาะ ถ้าวันหนึ่งเราไม่มีแผ่นดินเป็นของตัวเองเนี่ยเราจะถูกกดขี่ข่มเหงแค่ไหนให้คนไทยคิดเอาแค่นั้นแหละค่ะ อย่าคิดว่าวันนี้ฉันจะเอาเข้ามาเข้ามาเพราะมันไม่ได้ใช่ความเดือดร้อนของฉัน ใครจะเป็นยังไงไม่สนใจขอให้ฉันมีรายได้เป็นของตัวเองมีรายได้เข้ามาเนี่ยแต่ถ้าเมื่อไรวันหนึ่งน่ะคุณ ไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลยสักชิ้นเนี่ย ประเทศก็ไม่ใช่ของตัวเองเนี่ยคุณจะถูกกดขี่ข่มเหงแค่ไหนก็ลองดูแล้วกันแต่ มายเลิฟ เจ เชื่อ ทหารไทยของเราจะปกปักรักษาอธิปไตยของตัวเองอย่างมั่นคงนั่นแหละค่ะ และก็พระเสี้ยวเมืองนะคะ พระเทวาธิราชนะคะ พระสยามเทวาธิราชเนี่ยปกปักรักษาคุ้มครองบ้านเมืองของเราประเทศไทยของเราให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขในอนาคตข้างหน้าละค่ะ มายเลิฟ เจ เชื่ออย่างนั้นนะคะปัจจุบันมันเป็น อะไรที่มันเวียนครบบรรจบ ทำให้เกิดเหตุ นะคะเหมือนสงครามที่เคยเกิดเขาบอกเกิดมากี่ปีพอเวียนครบกำหนดของมันที่เคยเกิดมันก็อาจจะ กลับมา ประมาณนั้นแหละที่เขาพูดพูดกันเขาเรียกอะไรนะคนที่เขาไปศึกษาไป ค้นคว้าว่า ครั้งที่หนึ่งผ่านมากี่ปีครั้งที่สองเกิด และถ้ามันจะเกิดครั้งที่สามเนี่ยมันไปบรรจบปีเหมาะเจาะกับ เกิดมาแล้วครั้งที่สองนั่นแหละค่ะเนาะอันนี้เราก็มาดูรอรอดูต่อไปแล้วกัน เพราะว่าวันนี้ก็ได้ข่าวที่ประเทศลาวเนาะนะคะ ทหาร ไอ้ฐานทหารลาวของเขาน่ะก็ถูกโจมตี เราก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าถูกโจมตีฝ่ายไหนเป็นคนมาโจมตีเนาะ แต่มันมีประเด็นนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ให้ระวังบางทีอาจจะสร้างสถานการณ์เพื่อโยงหาใครคนใดคนหนึ่ง แล้วมันกลายเป็นลุกลามไปนะคะ มันก็จะเป็นผลกระทบ เพราะว่ามันติดตะเข็บชายแดนของเราหมดเลยใช่ไหมคะทุกคน อันนี้คืออยากให้คนไทยเราช่วยกันเป็นหูเป็นตา เขาเรียกอะไร ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่บ้านเมืองของเราคือกำลังใจทหารนั่นแหละค่ะ มีข้อมูลอะไรแจ้งทางหน่วยทหารท่านนั่นแหละค่ะ ที่ปกปักรักษาตามตะเข็บชายแดนของเราด้วยนั่นแหละค่ะ มันจะได้ช่วยกันเป็นหูเป็นตาเพื่อนบ้านเมืองของเรานั่นแหละค่ะเนาะ เพราะว่า มายเลิฟ เจ ก็ดูข่าวมาหลายอย่างเนาะ วันนี้ก็เลยพูดรวมๆกันนั่นแหละค่ะว่าเราคนไทยนั่นแหละที่จะร่วมด้วยช่วยกันเพื่อปกป้องบ้านเมืองของเรานะคะ ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขเพื่อลูกหลานในอนาคตข้างหน้านั่นแหละค่ะเนาะ ยิ่งมามีประเด็นรอบด้านเลยตอนนี้นะคะ ประเทศไทยศูนย์กลางรอบด้านคือกำลังมีประเด็นปัญหา ยิ่งยุคนี้เขาไม่ไม่ไม่เกรงใจไม่กลัวไม่อะไรเลย และจะไปสัญญงสัญญาคิดหรือว่าเขาจะทำตามสัญญาถามหน่อย ขนาดเคยมีอะไรกันนี่เขายังสัญญาอะไรไว้น่ะ เขายังละเมิดไปหมดน่ะนะคะทำทางดอกถนนเข้าสารพัดในปีในปีห้าสี่ใช่ไหมนะคะ ที่ตอนนั้นมาสร้างถนนตามตะเข็บชายแดนนั่นแหละค่ะ เพื่อจะขนอะไรเข้ามาก็ไม่รู้ ไทยเราสั่งห้าม เขาก็ไม่ฟัง ไทยเราทำมั่งมาห้ามเราเราก็ไม่ฟังเหมือนกัน ก็เลยมีประเด็นกันจนกระทั่งนะคะปะทะกันนั่นแหละนะคะ ไอ้ตอนกลางคืนน่ะ ในปีนั้นน่ะ พอดี มายเลิฟ เจ กลับไปอยู่บ้าน ไปไปไปเที่ยวบ้านหรืออะไรนี่แหละจำไม่ได้นะคะ ก็คือบินว่อนน่ะมองเห็นนะคะ <laughs> อันนี้คือเล่าให้ฟังเนาะนะคะ คือเราเห็นน่ะ แสงไฟวับวับวับข้ามไปข้ามมานะคะเนาะอันนี้ก็เลยไม่อยากให้มันเกิดแบบนั้นขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นคือ มันไม่ดีอยู่แล้ว จากบ้านเมืองที่จะเจริญรุ่งเรืองต่อไปมันจะไปเริ่มนับศูนย์ใหม่เนี่ย มันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะเราเห็นหลายประเทศแล้ว เอาหลายๆประเทศนะที่เขาเป็นแบบนั้นนะคะ เอามาเป็นตัวอย่าง อย่าให้ไทยเราไปเป็นอย่างนั้นนะคะ คนไทยเรานี่แหละค่ะ ที่เป็นประชาชนทั่วทุกภูมิภาคนี่แหละค่ะ จะเป็นหูเป็นตาพร้อมกันร่วมด้วยช่วยกันกับเจ้าหน้าที่คือทหาร ดูแลบ้านเมืองของเรานะคะ เนาะ อันนี้ก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ วันนี้คงได้คลิปเดียวแล้วเนาะ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็ต้องตื่นแต่เช้านะคะ เพราะลูกก็ต้องไปโรงเรียนเนาะ เจอกันใหม่นะคะ พรุ่งนี้คืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ